สวัสดีครับพี่แก่ครับ
เรื่องเลย จะสวัสดีครับผม
พี่แก่นี่ก็ถือว่าเป็นนักพากย์รุ่นเก่ารุ่นเก่าอีกคนหนึ่งของช่อง7 สี มีวลีเด็ดติดหูเยอะแยะมากมายเลยที่ผ่านมา ขอคำหนึ่งอยากรู้ที่มามากคำว่าหัวใจใหญ่กว่าตับเนี่ยมีที่มายังไง
ครับ คือที่มาที่ไปของคำว่าหัวใจใหญ่กว่าตับนี่
ครับ
ผม มีอยู่วันหนึ่งแต่ผมขึ้นล็อกบ่อย
อ่า
ขึ้นไปเรียนรู้มีเล่นมีได้เสียบ้างไม่เยอะปลายนิดหน่อยแต่นี้ความที่เราไปคลุกคลีกับเซียน
ครับ อืม ครับ
นี้จะมีคำคมคำพูดอะไรที่เวลาเขาเสียตังค์หรือเวลาเขาได้ตังค์มาเนี่ยเขาจะมีอะไรพูดแปลกๆแล้วเรา
ภาษาเซียน
ครับภาษาเซียนมวยนะ
เออ
คำนี้เป็นภาษาของเซียนมวยนะหัวใจใหญ่กว่าตับเวลานักมวยมุมแดงหรือมุมน้ำเงินเนี่ย
ครับผม
มันจะแพ้หรือชนะไม่รู้
ครับผม
แต่ว่าเกมของมันนี่โอ้โหใช้ได้เลยเป็นเห็นช้างตัวเท่าแมว
อ่า เออ
หัวใจมันใหญ่อ่ะ
ครับผม
มันไม่กลัว
ครับ
แพ้ชนะไม่รู้แต่มันไม่ได้ใจคนดู
เออ
เขาบอกไอ้น้องได้ใจเรานะไม่เป็นไรหัวใจใหญ่กว่าตับเข้าไว้น้อง
อ๋อคือเซียนมวยเขาพูดมา
ครับ
ก็เลยเอามาปรับในการพากย์มวย
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับก็เลยพี่แกก็เป็นโฆษกก็เอา
โอ้คำนี้ใช้มากี่ปีแล้วเนี่ยได้ยินมานานมากเลย
พวกนี้ ปูนานนะครับผม
<laughs>
น่าจะมากกว่า10 ปีครับ
ของนายเบียมีคำไหนอีกที่ติดหู
ของผมมีประเภท
เมืองพอไม่มี
เมืองพอไม่มีเมืองพลอยู่ขอนแก่น
แล้วคำนี้มาอย่างไง
อันนี้จะส่วนมากจะเป็นผมคิดเองเพราะมวยบางทีเนี่ย
อะไร
มันส่วนมากในช่อง 7นี่หลังๆนี่มีเต้นแล้วนะ
ครับผม
มีเต้นคือต่างคนต่างไม่เข้าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองชนะ
เออ
แต่มันต้องมีคนหนึ่งที่
ครับ
มันต้องคิดผิดอ่ะแต่เราก็เลยว่า
เออ
มันไม่น่าจะพอนะคู่นี้นะมุมใดมุมหนึ่ง
แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับเมืองพลน่ะเมืองพอ
คือมันไม่รู้จะเปรียบใส่อะไร
<laughs>
ไม่รู้จะเปรียบใส่อะไรคำว่าเมืองพอเนี่ยมันไม่น่าจะมีแต่เมืองพลมันมีขอนแก่นก็เลยใช้คำนี้ไปเลย
เออ อ๋อแล้วติดหูมาเลย
ครับ ก็เปรียบ ครับ
มีคำไหนอีกไหมของพี่แกมีคำไหนไหม
ก็ประเภทเห็นช้างตัวเท่าแมว
อ๋อมันแปลว่าอะไร
ครับ ก็คือ คู่ต่อสู้นี่
ตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตาม
จะตัวใหญ่ขนาดไหนก็ตาม
ต้องมองให้เล็กไว้ก่อน
ใช่
เพื่อต้องสู้ไว้อะไรแบบนี้
มัน เหมือนสร้างความฮึกเหิมให้กับตัวเอง
อ๋อครับ
ว่าเขาจะเก่งเขาจะกระดูกมวย
ครับ
จะกระดูกมวยเยอะกับเราก็จริงรุ่นพี่ก็จริงแต่เราไม่สน
ครับ <laughs>
เราเห็นเขาตัวเท่าแมวก็คือเห็นช้างตัวเท่าแมว
อ๋อ เออก็
เราก็จะได้เหมือนมีแรงจูงใจอ่ะ
แต่ที่
ก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้
ติดหูเลยก็คือนี่แหละเมืองพอไม่มีแล้วก็หัวใจใหญ่กว่าตับนี่แหละของพี่แกคนเอาไปพูดกันเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
พี่แกเป็นนักพากย์มวยไทย7 สีมากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี 40 นะ 42 43
43 ปีนี้ 65 20 กว่าปี
43 ครับ 20 กว่าปีครับ
20 กว่า 20 ขึ้นเนาะนานเนาะรุ่นไหนพี่แกรุ่นไหน
ก็นานนะ ก็ พี่แกเป็นรุ่น ก็เอาพี่ชัยทัศน์พี่เปียกเป็นตัวตั้งนะ
อ่า อ่าอ่า
พี่ชัยทัศน์ จากพี่ชัยทัศน์จะเป็นพี่ธนกร
สองแล้วก็พี่
จากพี่ธนกรก็จะเป็นพี่แก่
อ๋อครับก็คนที่สาม
เนี่ยพี่แก่อยู่ประมาณเนี้ย
มาเป็นนักพากย์ช่อง7ได้ยังไง
ก็ต้องขอบคุณโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชร
ครับผม
ที่เขาสนับสนุนผลักดันให้เรามีโอกาสเข้ามานั่งตรงนี้
คือตอนนี้พี่แกทำงานอะไรมาก่อน
ก่อนหน้านั้น ก็เป็นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์โลกกีฬารายวัน
อ๋อโลกกีฬามันเป็นหนังสือมวยเหรอหรือ
นะครับเป็นหนังสือมวย
กีฬา
โลกกีฬารายวันอยู่ในเครือวัฏจักรรายวัน
อ่า
วัฏจักรนี้เป็นหนังสืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ครับผม
มีวัฏจักรรายวันมีรถยนต์มีงานอาคารที่ดินมีหนังสือพิมพ์รายวันเป็นภาษาอังกฤษเป็นหนังสือโลกกีฬารายวัน
เออ อ่า ครับผม
ยุคนั้นโลกกีฬาแล้วหนังสือกีฬามันมีอยู่สปอร์ตนิว
อ่า
รายวัน
ครับผม
โลกกีฬารายวันสยามกีฬารายวัน3 ฉบับนี้แข่งกันสนุกเลย
ครับ อ่า ยุคนั้นเนาะ
มวยสยามรายวันน่ะ
อ่า
3ฉบับและสปอร์ตนิวไปก่อน
ครับผม
แล้วโลกกีฬานี่มาล่วงเอาตอนปี 40 เงินบาทลอยตัว
ครับผม
พังหมดเลยนะบริษัทวัฏจักรจำกัดมหาชนก็ยังเอาไม่อยู่ก็ล้มเลย
อ่า ครับผม ครับผม
พอล้มแล้วพี่แก่ก็เลยไปอยู่กับทรงชัยก่อน
อ่า
ไปอยู่กับทรงชัยเสร็จแล้วพอทรงชัยย้ายจากสนามมวยลุมพินีมาเป็นโปรโมเตอร์ที่ราชดำเนินพี่แก่ก็ไม่ตาม
อ่า
ทางนั้นพอดีทางด้านป่าชุน ก็
ก็คือไปภาคกับนักทรงก่อน สุภทรงชัยก่อน
ใช่ สมัยก่อนมีภาคไอทีวีไง
สุภาไอทีวี
อยู่เวทีมวยนานาชาติ 8 ริ้ว
อ่า
ไอทีวีแล้วก็มาสำโรง11 พี่เกศเป็นตัวสำรอง
ครับผม อ๋อ
แล้วก็จัดรายการวิทยุ
ครับ
594คู่กับพี่ป่าหินกอง
ครับผม
ครับจากนั้นก็พอมาอยู่กับป่าชุนก็มาจัด AM 657ถอดรหัสมวยเด็ดนี่แหละคำว่าแกะถอดรหัสมาจากตรงนี้นะครับผม
อ่า อืม
ถอดรหัสมวยเด็ดคือแกะถอดรหัสเพื่อสั้นๆตัวย่อ
อ่าก็เริ่มจากการเป็นนักข่าว
ครับ
แล้วก็ภาคของนักทรงก่อน
เป็นนักข่าวเป็นนักเขียนนักวิจารณ์มวย
นักวิจารณ์มวย
ในหนังสือพิมพ์โลกกีฬารายวัน
ก็คือ อยู่ในวงการมวยอยู่แล้ว
ครับ
อ่า
ก็เรียกว่าเรียนจบมานี่มาลงตรงนี้เลยนะ
อ่า
ผมก็เป็นนักพละศึกษาเรียน
จบ คณะอะไรฮะ
ก็ด้านครูนะ
ด้านครูเหรอ
ครับมสวเสรีวิโรจน์
อ๋อ เออเออเออ
ก็กสบวุฒิของพี่แก่เป็นครูอะถ้าจบมาแต่พี่แก่ไม่ไปสอบครูมาหลงไหลตรงนี้ก็เลยอยู่วงนี้
ครับผม ครับ เออเออ ครับ อ่า อ่าชอบมวย
ก็ยาวเลยไม่ไปสอบเลย
อืมจนถึงตอนนี้นี่เป็นนักพากย์ช่อง
ก็
7กี่ปีแล้วครับ
เหมือนที่บอกอะปี4เอาเทียบจากปี40ตอนนี้ 65ก็25
20 กว่า20 กว่า
ปีเนาะ
ปีนี้พี่แก่อายุเท่าไหร่ฮะ
06 พ.ศ. 2506ให้ลบเอา
อ่า โอเคแฟนเพจแฟน
จะบอก
YouTube ไปลบออนแล้วกัน
ครับ
นะครับก็
ก็จะเกษียณแล้วล่ะปีนี้ก็เกษียณแล้วถ้าตามข้าราชการนะใช่ไหม
อ่าครับ โอเค อยากให้นักแกะปิดท้ายหน่อย
ครับ
คำวลีเด็ดของนักแกะ
ยังไงก็ฝากมิตรรักแฟนมวยที่เป็น FC ของผมนะแก่ถอดรหัสขอกำลังใจ
ครับ เออเออ
ก็วลีที่พูดออกมาก็ดีใจที่
ที่ อ่า
มันใช้ได้ในทุกสังคมนะ
ขอเน้นๆเลยเน้นๆเลยคำไหน
ครับ คือหัวใจใหญ่กว่าตับเนี่ยไม่ใช่จะใช้แต่กับวงการมวยนะวงการเมืองวงการ
อ่า ทุกสาขาอาชีพ
ครับใช้ได้เปรียบเปรยได้
อ่า ใช
ครั่บหรือว่าจะเป็นบุคคลอะไรก็แล้วแต่เขากล้าทุ่มทุนเขากล้าทุ่มเท
ครับ อ่า ครับผม
เขากล้าสู้
ครับ
เขาหัวใจใหญ่กว่าตับ
เอ
เหมือนนักมวยนะ
อ ครับผม
หัวใจใหญ่กว่าตับนี่บางทีมันก็เป็นอะไรที่ มันใช้ได้กับมุก
มันต้องสู้นะต้องสู้ต้องสู้ต้องใจต้องสู้นะครับก็ติดตามผลงานนะแกได้ช่องไหนบ้างฮะรายการมวยนะไหนบ้าง
ครับเป็นนักสู้ ครับ ครับก็มี นอกจากช่อง7แล้วก็จะมีอยู่ในสังกัดของเกียรติเพชรอย่างเดียว
ครับผมก็วันเสาร์
ก็มีช่อง ข่าววันเสาร์
ศึกท่อน้ำไทย
ครับ
แล้วก็วันอาทิตย์ก็ไอ้หลังไอ้
มี
ศึกช้าอะไรนะศึกช้างมวยไทยเกียรติเพชร
เกียรติเพชรบวกโกสปอร์ต
โกสปอร์ต
ครับก็มีตรงนั้น
ก็ประมาณนี้ โ
ตอนนี้ยังมีอย่างเงี้ยก็ยังอยู่ในสังกัดของเกียรติเพชรอยู่
อเคขอบคุณมากนะแกครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับผม